สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง แล้วก็ ช้างแห่งาน พลายขวัญเมืองนะคะ ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะคะอันนี้ก็หลังจากที่เรา มองเสร็จสิ้นการ ทำบุญแล้วนะคะ ไหลร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ฉัตรนะคะ โอ้ อะไรนะฉัตรด้วยช่อฟ้าด้วยนะคะช่อฟ้าด้วยนะคะที่วัดป่าหนองพยอม
ไปซื้อทุ่งอะเนาะ
เสร็จแล้วนะคะนี่
ฮะ
ไอ้ยื้อมึงโดจีอันนี้กรด บัดนาเซยบุญบักเซอร์
วันนั้นไปดูนะ วันรักเด้
นี่โอ้โหจะเขียด ดูใช้เขียดของเราครับ งานนี้มีประโยชน์มากๆฮะ
มันแก้วนี่ยังเหน็บ
เหน็บมันแก้วนะครับสายเหน็บสายเหน็บ บุญบุญนะคะชายเขียดกับชายรถแห่
เขียดกับอึ่ง
เฉียดกับอึ่งดูครับ ดู โอ้โห
ไปดูงาเขาว่างเลยดูตัวกับงาสิ
เอ้ยไม่เป็นไรเนาะหวะ เหน็บงากินนะคะ
ไม่ได้เก่งเมื่อกี้ไงเอาเก่งมาไว้ตรงไหน
นี่ ดูช้าง4 ปีกับช้าง7 ปีนะคะ <laughs> ความยาวงานี่โอ้โห ว่าเอ้ย
ค่อยไปพร้อมกัน
เอายามากับคือไปด้วยกันก็ได้ดู
แตงโมไปกี่ถุง3 ถุง ใช่ไหม
เฮ้ยกี่ กิโล
ที่กับหัวละใจ
เปลี่ยนทิ้งเลยกี่โลจับเยอะจ้าไอ้ยอนกล้วยจ้า เปลี่ยนเอากับแกพวงบะตองยายจ้า บะตองไอ้จ้าเลยเฮ้ยอ๋อ
เอาไปสวยจ้า
ให้มันจ้า
คุยจะมาจ้า
วันนี้พี่ตูกำลังเตรียมตัวค่ะ
400เท่าไหร่นะ
ฮะ
70,400เท่าไหร่
จำไม่ได้หรอก
70,461 บาท
61
ใช่
61
461
461
ฮะ
ยอดที่ออกนี้
461
โอ้โห
โอ้ยอดนะคะ 70,461ใช่ไหม
ใช่
70,461นะคะที่แม่ร่วมบุญมานะคะ พี่ตูกำลัง
มายาย
เตรียมนะคะพี่ตูกำลังเตรียมตัวอยู่ สอง วัยรุ่นนะคะรอก่อนรอก่อน
ตอนมาไม่ได้อะไรตอนกลับเต็มรถ
ตอนมาแบบตัวเปล่าแต่ตอนกลับ
ทำอะไรอ่ะ
เต็มรถเลยดู ทั้งมะม่วงทั้งหญ้าทั้งแตงโม มันแก้วกล้วยนะคะดู โอ้นี่เขาเรียกว่า อิ่มบุญ อิ่มบุญของแท้
อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องด้วย
อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องนะคะอิ่มบุญจริงๆ
มามาขึ้นรถ
มันรถยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ก่อนเด้อ
อ่ะพี่ตู โอ้โหโอ้โห ตัวส่งสูงสูงโอ้โห เนี่ยต้องใช้ความพยายามของควานด้วยนะคะ โอ้ยดูพุง ตอนมานี่พุงก็ว่าใหญ่แล้วแต่ตอนกลับนี่ใหญ่กว่า มาบึเทิน
ห้ามนะให้เสื้อเพ้อ ไปห้ามจนไปไหนก็ที่ว่าเพิ่งหามรู้
<laughs> ป้าเด็กๆ
ไปเดินก่อนเลย
เด็กๆไปแล้วนะคะนุ่นให้เด็กๆเดินนำหน้าอันรถเนาะห่างๆเด้ออย่านะติดคลัง เตะเราเนื้อโน่อย่าเทินอย่าเทิน อาเจ๊ตวงรถปลาเตะเราเนื้อ ห่างๆเนื้อ
อาเจียนอะไรก็ลงรถ
แม่ขึ้นรถ
ยายลงรถ
เดี๋ยวน้องปล่อยจียอง ตะขอเด้อนี่อย่าลืมตะขอไปหมูครับ
ขออาหาร ใส่ไปด้วยมา
ไปวะหมู
อาไปล่ะ
เอาไม่ไปบอก
แม่นั่งตรงไหน ไป
นี่
หมุนก็หมูก็กลับ
ไปก่อนนะไปกับป้าก็ได้เลย ไปทางนู้นก่อน ไปได้ไหมล่ะ
โอ้โหดูเสบียงค่ะทุกท่านด้านล่างนี่ก็ว่าเยอะแล้ว มามา ย่าไปกับป้า เอาไปขึ้นทางก่อนหมู อุ้ยพอพอ พอพอดูวันนี้พี่ตูเดินแบบมีเพื่อนด้วยค่ะ
หนูจะพาพี่กินขี่เลย
ไปเลย จียองเลย ไปเด็กๆเขาเดินลัดแล้ว
ตูดูเขาเดินมา
เอาโทรศัพท์ไปให้ปู่เอาเร็วๆ
ไหน เอามา
มาเดี๋ยวโอ้
โว้ละก่อน เอาโทรศัพท์ก่อน
เอาละจุเลย นี่โอ้โห ดูผู้นำสองเชือกนะคะ
ไม่
<laughs> หวาหวา บอบอหวาหวาแล้วก็อะไร ตูลู <laughs> บอบอหวาหวาตูลู โอ้โห โอ้ โอ้โหหล่อมากหล่อมากตอนนี้พี่ตูอาบน้ำตัวดำ ตรงนี้แป๊บหนึ่งข้าง นี่ค่ะมาแล้วน่ารักมากอู้เป็นภาพที่น่ารักมาก
ถ่ายไว้เหรอ
ใบบุญ <laughs> นำทีม
แม่ครับแม่ถ่ายไว้ในงานเลยเด้อ มันจะลง TikTok
ดูครับมีแต่หล่อๆเลยนะคะทั้งสามเชือกเรา โอ้ยคุณหมีดำไม่มีที่ขึ้นโอ้โหดูพี่ตู
ยังไม่อยู่เลย
งาสวย
แม่มีอยู่
พุงกลางไม่ต้องหรอก
เปิดฝา
เชือกแรก พลายบอบอรายงานตัวครับ <laughs> เชือกที่สองพลายหว่าหวารายงานตัวหน่อยครับ <laughs> ไม่เป็นงานกับเขา <laughs> เชือกที่สาม หล่อสุดๆเลยครับ
ถ่ายสอน
พลายตูลูและพลายสอนโอ้โห ใจเย็นใจเย็น
คุณด้วยครับ
คุณลูครับ
ดู อันนั้นพี่บวม
อะไรพี่บวง <laughs> พี่อึง
พี่อึง
โอ้โหทำไม อะไรจะขนาดนาดเลย
พี่
ภาพก็อาจจะได้เลยค่ะถือสองกล้อง
ให้ก่อนเลยบอก
เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย
เจอรถใหญ่
ดู
ตูรูเจอรถใหญ่ อยู่ข้างหน้า
รถใหญ่รถใหญ่เขาจอด ตีดีๆไปเลย
นี่ก็คือ
โอ้รถมาเต็มเลยหมู
ตูรูตูรู รถมาเต็มเลย
รถเข้าไปแล้วแหละ รถวิ่งไปแล้ว
รถมาเต็มตูรูเลย
จอดก่อนจอดก่อน ไป
น่าดู เบียดก่อน
เขียวรถเขียวรถ
ยาย
อ๋อเราแซงหน้าไปก่อน โอ้โห สองเชือกนี้สบายสบายครับแต่พี่ลูกซูนี่ เจ้าเทนเจ้าเทน
มาดูกันว่าตูลูจะเป็นยังไง
จอดก่อนหมู แอบตรงนี้ก็ได้ จอดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหผู้จัดการก็เยอะ ดูครับผู้จัดการ คุมงานไม่มีใครกล้านะครับไม่มีใครกล้ากับผู้จัดการเรา หยุดนะหยุดนะ
ตูลูเสียว
หล่อมากเลยครับตูลู
โอ้โห
<laughs> เดินไป
ไปก็ตีกลองไปนะครับ
เดินไปปล่อยลมออกด้วยเพราะว่ามันแน่นท้อง
ตีกลองชุดเมื่อกี้แหละ
อ่า เยอะ
ของคุณฝนน่ะ ไม่ทุลูตีเมื่อกี้
เอ้าลืมว่าเราถือกล้องไว้โอ๊ย <laughs> ถือสองกล้องโอ้ยไปวางอีกกล้องหนึ่ง
กล้องไหนไม่วาง
ลืมเลย
กล้องไหนไม่วางเลย
กล้องนี้ หลายกล้องคนใจเย็นๆนะ
มีรถแบบทุกห้องเลย
จียองเลยป้าจียอง ไอเซียวกลอย
ไปก่อนเลยตูลูมันเสียวหลัง
เออหลบก่อนรถไถมา
ในรถไถ
นู่นข้างหน้านู่นเนาะ
เป็นไงสุดแล้วนั่นเลย โอ้ตอนนี้ไปถึง
ตอนนี้เจอทั้งรถไถด้วยนู่น อ๋อซูมก่อนนะคะซูมก่อน เจอรถไถ ดีวันนี้มีเพื่อนนะคะมีเพื่อนเดินตูลูบอกว่าสบายสบายใช่ไหมหมู ตูลูสบายสบายวันนี้ ตอนเดินไปนี่ รัดงานะคะตอนเดินไปรัดงา
ตอนกลับ
แต่ว่าตอนกลับไปแบบสบายสบายนะคะ อืม เอารถไถนะเจ้าย่อกับบืนเนาะ โอ้กล้องเราก็มัวแต่ดูด้านนอกนะคะลืมจับเฟรมกล้อง
รถเต็มเลย
ก็มีสะดุ้งนะคะเพราะว่ารถทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ รถทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
มองไปไหนก็มีแต่รถ
นี่เมื่อกี้มีทั้งรถนี่รถเหลืองๆนี่ด้วยนะคะ
มองไปไหนทางไหนก็มีแต่รถ
มองทางไหนก็มีแต่รถ ตูลูก็เลยโอ้โหเพราะว่าไม่ได้
ดิ้นซ้ายดิ้นขวา
save งาด้วยค่ะไม่ได้ save งาด้วยเอาไปดูตะกลอยด้วยวะ เพราะว่า ขึ้นไว้ละกอย
กรอยอะกรอย
โอ้ย
ทางนู้นแหละนั่งเอาขาไปทางนู้นน่ะ
ขาสั่นหัวใจตุบตับตุบตับเลยเมื่อกี้
เออ
ไป
จับดีหรือเปล่าไป
อ้วนมากท้องแบบ
เออท้องจะเต็มทาง
พี่เอิง
ท้องแบบสุดยอด
พี่อึงกับชายเขียดใช่ไหม <laughs> เอาบอล่ะตัวอะไร
อันนั้นเขียดจีนาน้อยเขียดขีกน้อย
อึ่งน้อยอันนั้นอึ่งน้อยพี่ตูอึ่งใหญ่
เพราะว่าล่ะ
หวาก็เขียดอยู่แล้วไง
เดี๋ยวเราตัดไปดูด้านหน้านะ
พี่ตูมาถึงบ้านแล้ว
พี่ตูมาถึงบ้านแล้วนะคะ
พี่ตูมาถึงบ้านแล้ว
เอาละไปเปิดเอาน้ำให้ก้อยกินด้วยปะละ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ห้ามห้าม
อ้าวโอ้ดูครับอาหารเสบียงพี่ตูเยอะมาก จากวัดก็เยอะแล้วมาอยู่หน้าบ้านก็เยอะอีกนะคะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ